องไงกดกันเอง
เออ
เลขสี่ไปไปได้ยังไง ก่อนจะมาด่ากูอะเอาตรงๆว่าถ้าทีมมึง ดี พี เอส ไม่ยิงกูอะ
เออไม่เป็นหมื่นอย่างนั้นอ่ะ
มึงก็สู้กูไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ยบอกเลยแล้วมันยิงกดซับด้วยไอ้สัตว์
เออ
แล้วใครเขา
แม่งแบบ
ใครเขา add กูมาเนี่ย
มันจะดูโปรไฟล์กดผิดแอดมา
อ่ากูก็ไม่ได้ล็อกนะโปรไฟล์
เออกดผิดไงเลื่อนเลื่อนเร็วจัด
ผิด
โปรไฟล์กูก็ไม่ได้ล็อกนะ อ๋อ Reaper ฝั่งนู้น add มาเออ ไอตัวกระจอกสุดนะ
<laughs> กระจอกสุดเลย
เออไอ้เหี้ย
อย่างแรกนะถ้ากากขนาดนั้นน่ะไม่ต้องดูคนอื่นดูตัวเองก่อน
ดู เหนื่อยยิบหาย บอกให้ฮิวกูฮิวมากกว่าฝั่งนู้นนี่ฝั่งนู้นแม่งฮิวสี่พันคนเดียวเองอะ สบายแล้วอะไอ้เหี้ย
ฮิวมากกว่านะแต่ที่ทำไม
ตอนแรกอะ แต่
ดี พี เอส ไม่ทำ damage
เออนั่นน่ะ
ไอ้ต้องฮิวมีฮิวไอ้บุ้ยมัน
ได้อูบูทนี่ อืม
หมูอ่ะ
โอ้สบายโซเยอร์แหละบูทอย่างงี้
ฮิวแอคให้คนเดียวเลย
ทันไหม
ทันทันทัน เกจิ ดี พี เอส บัตทันบัตทันทัน
โดนกินไป
หินแล้ววะ ไม่มีนี่หว่า
ไม่มีอะโถ
เออ <laughs> มุก
โต
เอ้า
มันดึงไปแล้ว มันกลับมา
ไม่แน่มา
ห่วยเอ้ยเพื่อน เออมันมันก็มีฮิวไอ้
เกจิครึ่งหลอด
โอ้โห ทะลุโลกมาเพื่อ
ฮิวอยู่โยกูฮิวอยู่
สวย
เจนจิเอาโซเยอร์กูฮิวมันอยู่
ฮิวแบ็คอยู่
โอ้มึงจะสเต็ปหัวดอยเฮียอะไรวิ่งอ้อมลงไปเนี่ยโอ้ยกูติดแท็บ
หาโทเทมเลย
ไอ้เหี้ยตั้งโทเทมไอ้สัตว์
<laughs>
ที่เกเจียอยู่อย่างนั้นได้ไง
ตาย
โอ้ยเหี้ย กูจะแตกโอ้โหโอ้โห โยกูอยู่ข้างในห้อง ข้างหลังเดินหาข้างหน้าแล้ว
ไหนไหนวะหายไปไหนไอ้บ้าหายออกข้างหน้า
เดินมาอยู่ข้างหน้าตีเดียวไปครับตีเดียวไปตีเดียวข้างหน้าเลย
หาตั้งนานไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเพราะว่ามึงต้องมองข้างหน้า
บอกข้างหลังกูหายแล้วไม่เดินข้างหน้าแล้วกูตีหาย
ไอ้สัตว์ว่ามึงต้องฮิวข้างหน้าไงกูเลยเดินเข้าไปข้างหน้ามึง
โอ้ย หลอกหลอนที่หมาย กระถางไฟมันฟาด
โอ้
โอ้โห
โดนอะไรตายไอ้เหี้ย
โดน โอ้
โอ้กูดับโอ้ตาย
เออ
ก็หนา
โอ้ แม่ง
ต้องเปลี่ยนตัวไม่ต้องบูทแล้วอ่ะแม็กดูทรง มันยังยิงได้อยู่เยอะอยู่มั้ง แต่มันไม่เยอะมากขนาดนั้นสี่พันเองนะ ไม่ทิ้งแท้งเลยอ่ะ
เมจจะตัดได้
ก็บอกว่าอันติใช้ เชี่ยอะไรมันขึ้นมามันตายเร็วไปเมื่อกี้เกจิไม่ทันอันติเลยมันตายแล้วอ่ะ อ่า damage มันเยอะเพราะไม่มีหมูนะเว้ยกูว่าแค่นั้นแหละ แต่ปัญหาคือแคมเนี่ยมัน มันไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ เออแม่ง
มึงกดดันหลุมกี่วะ
แม่ง
แบบนี้ก็ได้
เออ เออเปลี่ยนสักทีไอ้เหี้ยแม่ง ฝั่งนู้นสองพันแต่ไม่ยังดูทำเหี้ยอะไรได้มากเลย
ตายซะ
ข้างหลังมึงแบ็คหมูข้างหลังหมูข้างหลังตัวเยอะข้างบน
ตายซะ กูพยายามจะเมินมันถ้ามันยังตามกูอยู่กูจะเมินมัน
ตัวเยอะข้างบน ตัวเยอะข้างบนตัวเยอะข้างบนฆ่าตัวเยอะหน่อยตัวเดียวข้างบน
แป๊บนึงไม่มี skill
ตัวไปไปไหนแล้ววะแม็กมาแม็กแม็กคนเดียว
ทีมตายเยอะอะกูก็ยิงอะ
ไอ้เหี้ยแม่ง อุ้ยเหี้ย
วาย
ดูดหมูแม่งดูดหมูดูดหมูดูดหมูดูด ดี พี เอส นี่วิ่งมาใกล้ๆก็ดูดดูดดูด พิษ ยิง
ตัวเยอะอยู่บนนะ
อ่ะไปที่ไปแล้ว โอ้ย
คิวโอ ดีโดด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 
โอ
โอ
โอ้โหนี่เดี้
้
ไปจะลง
ยวไอ้เหี้ยแม่งปาขวดไอ้เหี้ย
ที่เหลือมันทำอะไรกันอยู่อ่ะ
แม่ง ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโซเยอร์ที่อ้อมมาบ่อยมากไง รู้สึก เฮ้ย
อืม ตัวเรามี
ฝั่งนู้น damage น้อยมากเลยนะเว้ยแต่ว่าทำไมมันชนะวะไอ้เหี้ย
พูดจริงเหรอวะเนี่ย เพิ่มเวทห้าหกพันเองเนี่ยมันไม่ดีดเลยอ่ะ
เออเออ เออ damage มัน เออ damage สองสามพันแต่ว่ามันชนะคือมันแยกกันมันได้เปรียบเหรอวะไอ้เหี้ยโซเยอร์เราคุมทั้งบนไม่ได้เหรอวะหรือยังไงวะ
เออ
โอ้ยเหี้ย โอ้โหโอ้แม่งโดด
แม่งรู้หนูว่ะ
เออ
โอ้แทงมันอยู่ข้างหลังหมดเลยเว้ย
เพื่ออะไรวะมันอยู่นี่หมดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ดีเบส เราเดินผ่านไปหมดเลยอะทีมเราอะมันอยู่ข้างหลังหมดเลย
เออ มันสั้นมาแต่ว่า ทำไมวะตัว เออ มันเอาไปยิง แพ้ไอ้เหี้ยตัว เออ เหี้ย ต้องถอยมั้งเดียว โอ้เหี้ย
หลับไปก่อนแต่แม่งดึงกูทัน
ทำไมหมูมันเล่นได้อะไอ้เหี้ยแม่งแบบแปลกที่ผ่านมันไม่ต้อง ไม่ได้ใช้ล้างด้วยซ้ำมั้งจากที่ดูอะ
ไม่ได้ใช้ร้านเนี่ยครับเลือดมันยังไม่ลดเลยมันตายมาก
เหี้ย เออ แม่ง
จะล้วงมาไหม
โอ้โห
เนี่ยมันโดนไอ้เหี้ยนั่นหลอยไอ้เหี้ยโซเยอร์แม่งแบบหลอยคือบ่อยมาก แม่ง คือเล่นง่ายจัดๆไอ้เหี้ย มันเอาเกนจิออกไปแล้วก็เปลี่ยน
โอ้หลับ
โอ้โซเยอร์แม่งเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหหลับ
ไกลไกลไกล มุมไม่เห็นเลยนะ
เออลูกบอลไปไม่ทัน โอ้โซเยอร์โซเยอร์ตาย <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยลูกบอลไม่สามารถต้านทาน ulti มันได้ เออชิปไม่ทันเลยสัตว์
เอ้ยมันอยู่ข้างบนตัวนึงตรงกู
อืม เอาริปเปอร์มายิงกับหมู
เอ๊ะก็ตัวใหญ่อยู่บนหายแล้ว
โอ้โหไอ้แบ็คกูฮิวไอ้แบ็คอยู่ ไอ้เหี้ยแบ็คแม่ง วิ่งกลับ
เสียงโซเยอร์อยู่ข้างบนเลย
ตายตายตายกูฆ่ามัน
<laughs>
ไม่ไม่กูอยู่เนี่ย มันว้ามาพี่ก็ว้ามาพี่ก็ว้ามา
นี่อยู่หน้ากูกูอยู่มันอยู่หน้ากูเนี่ยตัวไม่ใช่เซคินิโกะ
โอ้โหเกือบเข้า
เออ เออ
damage มันเยอะ
อะไร
เข้าวันนี้
นะแต่มันยิงใครไอ้โซเยอร์
เข้าวินไงเข้าวินยิงหมูไงแต่มันยิงไม่ตายกูงงมากเลย หมื่นหนึ่งอ่ะยิงคนไม่ค่อยตายอ่ะแล้วโซเยอร์ฝั่งมันอ้อมมาโคตรปล่อยไอ้เหี้ยอ้อมยิงยิบหาย
ดูโจมละ
ต้องใช้พระอะไรแบบนี้ธรรมะเข้าสู้
<laughs> ว่าเขาขบ
<laughs> รถเกาะหมูแม่งเลยสัตว์ ฝากด้วยนะ ฮิวนะอยู่ที่มือนายแล้ว
มึงต้องอยู่ข้างหน้ากูนะพยายามอยู่ข้างหน้ากูจะฮิวมึงด้วยแล้วมึงจะยิงมันยิงยิงมันง่ายๆด้วย
กูอยู่ข้างหลัง ไม่กูอยู่ข้างหลัง
โอ้โห เหี้ย คลิปนี้จะไม่จะไม่มีเสียงมึง กูจะสั่งแบนเสียง ลบเสียงออกจากคลิป
<laughs> ไม่ได้หรอก
ใช่ไม่ได้หรอกเราจะไม่ชนะไอ้เหี้ย
เอ้ยกูจะเล่นแอนนาเองกูเนี่ย
มึงก็ฮิวพยายามฮิวแบ็คไว้นะกูพยายามฮิวไอ้สองตัวนี้ให้ได้
ได้ ได้ กูจะนอนยิงให้เหมือนใน The Battleship เราตายแน่
แต่ไม่ใช่วันนี้แต่ไม่ใช่
ทุกคนตายแน่แต่ไม่ใช่ว่าดื้อ ทิ้งสมอง <laughs> เฮ้ยจำได้เลยดูยังขึ้นสมอง
เหี้ย เจ้ามึงดูเยอะอะไรขนาดนั้นวะมันสนุกวะ
สนุกเก๋หนังไง
กูดูไปสองรอบรอบสอง
ไรฮะปล่อยไอ้แบ็คดูด
ไล
รอบเอง
ดูดดูดไอ้แบ็คดูดเอ้
ฮาร์ดว่ะ ไลฮาร์ด
ไรฮะก็เข้าทางไอ้แบ็คดิ
ตัวเยอะ
ใช่ป่าวะ
แต่แบ็คบินไปไล่ข้างบนได้อะถ้ามีคนข้างบนอะเพราะอะไรฮะมันจะขึ้นได้ง่าย
มันลง เกียกระโดดลงแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยหลับกูเสียไปแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยเลือแบ็ค
ลงแล้ว
ไอ้ไอ้เฮ้ยโอ้โหโดดกูโดดตายเลยอ่ะโดนยิงหัวยิงไอ้แบ็คอยู่
โอ้ตาย
โอ้โหโซเยอร์วิ่งขึ้นมายิงข้างหลังวิ่งอ้อมขึ้นไปยิงแบ็คต้องกลับมาก่อนทีมตายหมดแล้ว
ยื้อไว้ยื้อฮิวได้ยื้อฮิวได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยฮะมันเอาโล่มากันแล้วเนี่ย ต้องกลับมารีเรื่อยโอ้รถรถน้ำเงินบัง
แอดแอดตายแอดตายแอดตาย
รถน้ำเงินบัง ไปไปไป
ใช่ไหม
โอ้โห
ตัวเยอะข้างบนให้ตัวเยอะข้างบนต้องไล่นะ
เลยฮะหลับอยู่โอ้โหตื่นอย่างรวดเร็ว
มาหาแล้วตัวเยอะ
โอ้โหมันอมตะแบ็คอยู่ข้างบนอยู่ไม่ได้เอ้ยเลยฮะแบ็
ตัวเยอะขึ้นมาอีกรอบ
เอามาตาเอามาตาอยู่มาตาอยู่มาตา
คเลยฮะ มาตาอยู่อยู่มาตาอยู่
ตัวเยอะข้างหลังใช้หน้ากู
โอ้ยไอสัตว์เอ้ยโดดลงมาโดดลงมา
หนึ่ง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 
ไฟไหม้กูไอสัตว์ อยู่ข้างล่างไฟไหม้
หน้ากู
ไอแบ็ค ไอเหี้ยมาอยู่ไหนเนี่ย
หนีไปแล้วหนีไป หนีไปแล้วมันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังตัวเยอะอยู่ข้างหลัง
ไลฮาร์ดอยู่หาไลฮาร์ดไม่รู้จะมาจากรูไหน
ตายเออสวย
โอ้หมอยิวผมหน่อย โซเยอร์เมื่อไหร่จะมี ulti วะไอ้เหี้ย นี่เอาดิพลัง boost เอนจี้ boost เอนจี้โอ้โหแม่ง โอ้โหมัน boost ได้หมดสักที เออ ไอ้สัส เฮ้ยเหี้ยจริง กรวย ไอ้ตัวสว่านนั่นเหมือนไม่มีประโยชน์ไอโยกูฮิวไม่ได้นะ
เออกูรอดอยู่
ระวังมันจะพุ่งทำหลายรอบเลย
โอ้โหอันติแป๊บนึงมันอันติอยู่
เดี๋ยวมาตีมาตี
โตเฮียมันพุ่งกลับไปสัตว์ เหียนไอ้ที่ฮิวแม่งไงสัตว์ โล่มันค่อนข้างจะอยู่หนาเกินไปว่ะ
จะตีกูได้ปะล่ะมาอยู่ตรงเนี้ยมาดิ
ไอโซเยอร์เราอันติ โอ้โหมึงพุ่งอย่างกูสามนัดเลยนะ <laughs> ระยะอย่างนั้น เกจินัดนึง
เกจีหนึ่งเกจีหนึ่งข้างในนะปฏิปฏิปฏิ รอดปะ
โอเคไปให้นันดันรถมา
กูอยู่ให้กาวได้แล้ว แม็กดันรถมา
แกนายจะตายแล้วไอ้นามันโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหมันอ้อมขึ้นไปอันติข้างบนอ่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตาย
ตายแล้ว
ตาย
โอ้ยเหี้ยมันอันติกูโอ้โหไรฮาร์ดแม่งพุ่งมา ตอนหันไปมองทางอื่น คือยืนเนี่ยดูยังไงวะแม่งอ้อมไปได้ <laughs> ไอ้เหี้ยมันบังตาไม่มีเสียงวงเสียงวิ่งไงอ้อมไปเปิดตีข้างบน <laughs> ไอ้สัสเอ้ยโซเยอร์ โดดลงมาเพื่อนโดดลงมา โอ้ อยู่อยู่อยู่ นะบนตึกนะมีโซเยอร์ตรงข้ามนะบนตึกอะ
ไอ้นายอยู่ข้างแบ็คแบ็คนายอยู่ข้าง
ไลฮาร์ดอยู่นี่ไลฮาร์ดไลฮาร์ดไลฮาร์ดพุ่งเข้าโอ้โห
ไปหาตัวเดียวไปหาตัวเดียว
โอ้โหเคนจิวิ่งเข้ามาอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห โอ้เคนจิหลับโอ้โหทั้งหลังไอ้เหี้ยเต็มเลย เคนจิตายไปแล้วโยยเหลืออะไรอ่ะ
เอ้ยมันหลับมันหลับมันหลับ
เออ ทำไมมาฟรีอ่ะ
โอ้โห
ดี พีเอส
หลัง
มันพุ่งเข้ามาทำให้แบบ อืม กูไม่ได้โฟกัสเลยฮะจริงๆเนี่ยเอ้าไอ้เหี้ยมันพุ่งกลับไปอีกอะไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มันติดติดติด
อมตะแตกแล้ว เออ
หน้าตายหน้าตาย เดี๋ยวเอาตาแบ็คเอาตาเอาตาเอาตาแบ็ค ตัวยาวข้างบน แบ็คปีแปลงร่างโดดไปแล้วหนึ่งหนึ่งล่างโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่หนีเฉยเลยวิ่งไป โดดลงมานะไม่ไหวโดดลงมา เออไอสัตว์โดดเข้าไปอีกไอ้เหี้ยเอ้ยห่วย
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
อยู่นี่เออตายตายวิ่งมาเจอกู
มาแกคนแอ
ตายไอสัตว์ตายเกจิฆ่ากูเกจิฆ่ากูอมตะ
เมื่อกี้เลยฮะ เมื่อกี้เลยฮะใช้อันติด้วย
แต่ไม่ใช่วันนี้
แต่ไม่ใช่วันนี้
<laughs>
<laughs> ฆ่ามันแบ็คตัวใหญ่ฆ่ามันเฮ้ยทางหลังรถรถกูดันอยู่อะ
เมื่อกี้เลยฮะใช้อันติไปแล้วด้วยแต่มันตายก่อน
สวยสวยสวย
แต่ไม่ใช่วันนี้ ฮะ
กูจะตายแล้วไม่ได้อมตะกูก็ตายไปแล้ว โอ้ยมันเริ่มเล็งอโยแล้วว่ะดีแล้วเล็งอโย เฮ้ยข้างในนั้นตัวเหี้ยอะไร
เออเยอะขึ้นข้างบนอีกอะ
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยอยู่ข้างใต้อยู่ข้างบนนู้น
ตาย
เกจิเกจิเกจิมาซ้ายมืออยู่ตรงนี้ซ้ายมือ
เหมือนเหมือนเอ้นะนะ
เฮ้ยเอ้า
ฮิวกูฮิวกูแม็ก
เหี้ยอะไรเนี่ยคิวเหี้ยอะไรกูโดนตีเพราะมึงเนี่ย
ฮีแบ็คฮีแบ็คฮีแบ็ค
ไอ้แบ็คโอ้โหแบ็คแตกไปก่อนเฮ้ยแบ็คมันกดตีทัน จะเข้าไฟแล้วอีกนิดเดียวเข้าไฟแล้ว
เข้าไว้เข้าไว้
อื้อหลับไหมหลับหลับหลับด้วยวะเนี่ยสัตว์
เอ้ ยหลับด้วย
ไอ้
โอ
จอกจอ้กจอกไงล่ะ
ย
เจอเข็มยิงไข่เข้าไปพวกเหี้ยอะไร กูหิวมากกว่ามึงอีกนะเว้ย
เอ้ ยโอ้ย
แต่ว่ามึงยิงมากกว่ากูแค่นั้นแหละ
เอ้ย
นี่
โอ้
นี่
เละเทะ
นี่มอบพลังให้เขาไปแล้วใช่ผมเองนะ
มึงใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้
โอ
โอ้้สุด